ขอโทษขออภัยงวดนี้เพิ่นบอกว่าขอแก้มือว่าซั่น ขอแก้มือใหม่ลองมืออีกสักตั้งหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง FC ครับสู้อีกสักตั้งหนึ่งว่าซั่น ถ้ามัน หลุดอีกก็ จังว่ากันเนาะพี่น้อง FC ก็คิดว่า
ครับ
ก็คาดว่างวดนี้ ไม่น่าจะหลุดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ค่อนข้างสิมั่นใจอยู่ แต่ว่าบ่ปานงวดที่ผ่านมาหรอกงวดที่ผ่านมามั่นใจแห้งเก้านี่มาคักว่าซั่นเพิ่นว่า เก้ารถพากันหอบหนีหมด
ขอบมา
พับ ของหนีหมดเลย ฮอดบ่มาซ้ำบ่ขึ้นเครื่องบินมาซ้ำเก้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอันดับแรกก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะครับตัวเลขเลขลับมีที่มาครับ เพิ่นก็ส่งมาให้อีกแล้วครับส่งมาให้อีกแล้ว ต่องวดเรื่อยเพิ่นบอกว่าขอโทษหลายๆเด้อว่าซั่น เลขวิ่งก็บ่ติด นะครับเลขวิ่งเลขนั่นก็บ่ติดเลยหลุดไม่เป็นท่าจับคู่
ข้ามบะ
กับมันก็มี เสียดสิวอยู่กับมี20กับ22นะครับ บ่มี
21บ่ได้จับ
21จับคู่ก็หลุดไปคือกัน ก็ต้องขอโทษขออภัยงวดนี้เพิ่นบอกว่าขอแก้มือว่าซั่น ขอแก้มือใหม่ลองมืออีกสักตั้งหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง FC ครับสู้อีกสักตั้งหนึ่งว่าซั่น ถ้ามัน หลุดอีกก็ จังว่ากันเนาะพี่น้อง FC ก็คิดว่า
ครับ
ก็คาดว่างวดนี้ ไม่น่าจะหลุดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ค่อนข้างสิมั่นใจอยู่ แต่ว่าบ่ปานงวดที่ผ่านมาหรอกงวดที่ผ่านมามั่นใจแห้งเก้านี่มาคักว่าซั่นเพิ่นว่า เก้ารถพากันหอบหนีหมด
ขอบมา
พับ ของหนีหมดเลย ฮอดบ่มาซ้ำบ่ขึ้นเครื่องบินมาซ้ำเก้าก็ได้พี่น้องไอ้ตกเครื่องบินหมด
บู๊ย
เก้าตกน้ำ
แม่น
งวดนี้เอาไหมพี่น้อง งวดวันที่2 มกราคม 2568เพิ่นให้มาแล้วครับรับมีที่มา เลขวิ่งก็มี0มี4กับ0นะครับ4กับ0วิ่ง4กับ0เด่นก็น่าจะ อันนี้เด่นให้เพิ่นได้นี่เด่นเพราะว่าเห็น4มันหลายอยู่ในนี่ได้เด่น4เลย
เรียนซีได้ไหมครับ
เด่น4ให้เลย หรือ4แหละครับเด่น4เพราะว่า4มันหลายกว่าหมู่อยู่นี่นี่ เบิ่งแล้ว เด่น4นะครับ คือวิ่ง4เพิ่นบ่ได้วิ่งมาให้เด้เพิ่นบ่ได้เด่นให้เพราะพอสอเห็นมันหลายก็เลยเด่นให้เลย เห็น4มันหลายนะครับรอง0ครับ เด่น4รอง0นะครับ ส่วนเลขจับคู่ก็รู้สึกว่า เพิ่นสิให้หลายหางแน่อยู่เด้องวดนี้ มีอยู่9หาง ไปกลับกับ18เนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ เอาไปซ่อมเบิ่งเด้อพี่น้อง FC ท่านว่าหลายก็ได้ ถ้ามักก็จัด ขัดก็ผ่านคือเพิ่นว่านะ เอาไปซ่อมเบิ่งก่อน จากมันสีแมนบ่แมนก็บ่มีผู้ใดฮู้เนาะ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มี74เขียนตามเลยเด้อครับ74 72ท่านบ่พี่น้อง74แล้วก็ 72ครับ70
74 72 70
ครับ70นี่เพิ่นวงกลมไว้เลยนะครับ
ตัวเน้นตัวนักบ่ครับ 70
ตัวเน้นตัวเน้นตัวนักครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในรอบนี้นะครับก็รอบเดียวนั่นแหละเพราะว่าเพิ่น ส่งมาให้แล้วก็คือแล้วไปเลยเนาะครับ70นะครับ วงกลมเลยครับ20
20
ครับ40
40
42
42
94
94
96
96
แล้วก็46โอ้ว่ามันบักเก่ามันท้ายแล้วมันเก่ามันยังมาอยู่ตัวนี้พี่น้อง
46
หมวดบางหนึ่งมันเด่นมาก94กับ96เนาะเพิ่นเด่นมาให้
เก้าหางบ่ครับ
มีเก้าหางครับงวดนี้ ก็หลายอยู่ แต่บ่ฮู้ที่ว่าจังไดเนาะพอเพิ่นให้มาจังซี่เฮาก็เอาจังซี่ครับ ถ้าผู้ใดมีตัวตัดก็ตัด ไปตัดเองก็ได้นะครับคันว่ามันหลายครับ มักชุดใดชุดหนึ่งในนี่ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องทวนอีกเทื่อหนึ่งกัน ผู้บ่ทันจดบ่ทันนะครับ วิ่ง4กับ0นะครับ วิ่ง4กับ0เด้อพี่น้อง FC เน้นไปที่4นะครับ เน้นไปที่4จับคู่ก็มี74 72 70 20 40 42 94 96แล้วก็46 94 96 46ครับ
สามตัวเพิ่นบ่ให้มาบอกพศ
สามตัวบ่มีแหมเพิ่นบ่ให้มา
ของควรเป็น
มันเป็นเล
รับสองตัว
ขสองตัวโดยเฉพาะนะครับ คันเฮาอยากได้สามตัวหาหลักร้อยมาใส่เอา
ครับ
หาหลักร้อยมาใส่เอาเด้อพี่น้องเอ้ยหลักร้อย เพิ่นก็เด่นมาให้แล้ว7กับ0เนี่ย เด่น70วงกลมให้ร่องคลองที่นี่คันมีหลักร้อยก็มาใส่ตัวนี้ หาหลักร้อยมาใส่ได้เลยนะครับตัวเด่นของเพิ่น เอาทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เห็นบ่
ตัวเน้นตัวนักคือ70มาครับ
ครับ70ตัวเดียวม่วงก้ง คือหลายสุดบ่เกิน10หางเพิ่นว่า
10ถอย
10ถอยลงมา
เตรียมไปก่อน
พี่น้อง FC ทางนี้บาทเนี่ย ทางนี้
ว่าไปทั้งนั้น
ไปหมุนไป
ทั้งพี่บัดนี้ ทั้งพี่
ค่ะกัขอบคุณแนวทางจาก ลุงสอเนาะค่ะ เป็นลับมีที่มาแต่ว่าลุงสอนี่เป็นสะพานแม่นบ่ค่ะเป็นสื่อกลางให้
ครับเป็นสื่อกลางให้ครับเพิ่น
เพิ่นก็ บ่สะดวกเปิดโตติค่ะ
ไม่สะดวกที่จะเปิดตัวนะครับก็เลยให้เฮาเป็น
แต่
ให้พศเป็นผู้ ออกคลิปให้นะครับเป็นผู้สื่อกลางให้นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขแนวทางก็ตามที่เพิ่นให้มานะให้พี่น้องไปพี่
แต่ว่ากับของกระลุด
ครับก็เพิ่ง
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ครับเพิ่งหัวตะลุดก็เลยเพิ่นก็เลยว่าขออีก ขอสู้ต่ออีกสักตั้งหนึ่งว่าซั่น
แก้มือให้ของขวัญปีใหม่
แก้มือให้ ครับเป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะอ่ะ ขอบคุณลุงสอหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางลับมีที่มาที่มาแบ่งปันให้
ครับ
FC นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับโอเคครับก็ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณครับ
FC ทุกท่านเหมือนกันนะครับ